เวกอีกมันรำคาญมาก
รักซักเท่ากับ damage หลัก แต่ว่าออกของซับอยู่ อย่ายอมแพ้ไม่ว่าใครก็ชอบการโยนเกมทั้งนั้น นี่แหละ
ตอนนี้เรารอคุมโปสีฟ้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมมาเร็วมาเร็วมาในนี้เร็ว มาทำอะไรคนเดียว
ไป มันมากแล้วอุ้ยฉันใครเอาดาฮาเวดมา
ไปซื้อของสิ
ฉัน
อ๋อเยแจ๊
ไม่กูรอร้านอยู่จ้ากู
ตอนนี้เรารอคุมโปสีฟ้าม่วงนะคะเนี่ยแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
รออยู่เลย อี Shyvana ที่มันเล่นตีได้ก็แค่ก็คือ skill หนึ่งมันนี่แหละ ไปเลย อี skill หนึ่งอ่ะมันจะนับกลายเป็นโจมตีปกติ2ที ถ้าเล่นแบบ press the attack อ่ะ ตีหนึ่งทีแล้วก็กด skill หนึ่งก็คือ press the attack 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 เลย skill ไม่โดนอีเหี้ยตาเหล่
เฮ้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนเฮ้ยบนบนยายพิมพ์ยายพิมพ์ยายพิมพ์
อยู่ข้างบนค่ะ
มึงทอนไปแล้วนี่
นี่พี่ตีธรรมดาก็ได้เนี่ยเออตี
เฮ้ยให้มันเข้าแล้วเหรอกูมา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 โอ๊ยกูมาโอ้โหวิ่งมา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 ก็ได้วิ่งมาหากูก็ได้กูรับแฟดให้
อีกไหนเลยอีกไหนอีกไหนอีกไหน
เอาใครจะเอากูเหรอกูมีวอร์ดค่ะ
มันแฟดยัง
มันมีแฟลชนะ
ไม่แคร์ค่ะ
โอเค นี่ มันมากดกูเนี่ย
อย่าเดินให้ไปให้หวาดเห็นแค่นั้นพอ เดินเข้าเลนได้เลยอ้อมขึ้นไป อ้อมขึ้นไปได้เลย
เดี๋ยวขอโทษขอโทษตรงนี้คือลอย
ทุกวันนะ
ไม่ได้หลายวันเกิน
ฟาร์มก่อน5 นาทีกูได้มังกรแล้วตัวแม่ไหมล่ะ อิชิวาน่ามันยิ่งได้มังกรมันก็ยิ่งถึกค่ะ มันได้มังกรเป็น passive
เฮ้ย
เวทไหนนะคะ
ข้างล่างอยากบวกไหม
มาเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมาใครอยู่ข้างล่างอย่าเพิ่งบวกเมาใครอยู่ข้างล่างเมาใครอยู่ข้างล่างอย่าเพิ่งบวก
โอเคไม่ต้องเคลียร์แล้วพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง
กู6แล้วมึง6 นาที อย่าพิมพ์ฉันอยู่นะ เผื่อมันรอฉันรอมันทอนแกหาเรื่องให้มันทอนได้ถ้ามันทอนแล้วก็บวกได้เลย เฮ้ยสวย
หายร่างหาย
เฮ้ย
ร่างหายจ้า
แรงไหมล่ะเสี่ยวไหมล่ะแกชอบไหม
เฮ้ยเฮ้ยคีฟไปไปไหนก็ไป
แกใช้กรรมเลย แกจะวีอะไรฉันนะฉันอุตส่าห์เอามาก่อนเอ้ยเอานี่ให้แกนะ
หายนะ
มันกลับบ้านนะครับ
กูบอกเลยเกมนี้กูเกิด 100% แล้วมึงเจอกูเป่าสะบั้นหัวทีเดียว อิชิวาน่าต้องเดินมาจะเก็บ
ไปจ้าไปจ้าไปจ้าไปก่อนจ้า
gauge ulti มันไม่มี cooldown ulti Shyvana ไม่มี cooldown ขอแค่เก็บ gauge ข้างล่างเต็มยิ่งเร็วก็ยิ่ง ข้างล่างกูยังไม่มี ulti นะแต่กูจะสามารถซ้อนได้เผื่อเกิดอะไรขึ้น
กูจะหกแล้วแป๊บนึง
ไหนยิ่งตีก็ยิ่งได้ทั้งวิ่งทั้งตีอะได้หมดเลย
มีของมาสองตัว
เออโอเคกูว่าเกมนี้กดยอม
เวกหายนะคะ
เดี๋ยวเราให้มัน
อ๋อเข้าเลยละ
มันโดดไปแล้วนี่ กูอ้อมดีกว่า บวกเลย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 วิ่ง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  เมาใครอยู่วะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรอยู่แล้วไงอีดอกทอง
โอ้ยอีนี่มา
เอาอีตัวบางๆก่อน
ตีอยู่อุ้ยไม่เป็นไรมันตาย
เอามาสิเอามาสิมาสิมาสิอีต้นไม้กะหรี่
โอ้ แสบมากเอ๊ะ
ไปไหนสัตว์
มายัง พ่นไฟ
Quest
นี่
Rush
เฮ้ยคีบไม่
มาไม่ทันหรอก
ลองครับนึง
ซาน่าให้เขาได้เล่นบ้างเหอะนี่ก็เอาจริงจังเกินอันเนี้ย
ว้าย
เมื่อกี้หนูปล่อยไปหมดแล้วนะเมื่อกี้
มันอีกในฉันน่ะอีดอกเหี้ยมาก
คือ solo queue ไป5ตัวเลยอะ
คือให้เขาได้เล่นบ้างอันเนี้ย
เออเดี๋ยวก็ยอมอีกอะกูไม่ได้หรอก หาห้องก็นานทีอะ
เหี้ย เจอตัว
มาแล้ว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 มีอันติฉันมีอันติ
อีเชนไปอีเชนไปแน่ๆเลย
ฉันอยู่ซันน่าฉันอยู่ซันน่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเรียกพี่อุ๊ย มาแล้วซันน่า
ฉันดันปอมฉัน
เอาดิเอาดิเอาดิใครว่าอะไรอ่ะเอาดิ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 ใครว่าอะไรอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิพ่นไฟกลิ่นหี
อืม
เอ้ยพอละซันน่าเราไปเดินไปกลับไปลุกไปเอาลิฟต์ไปปล่อยไป แป๊บหนึ่งโดนยังโดนแล้วบอกโดนแล้วบอก
ยัง
ไม่ใช่หมายถึงมึงอติอะไรโดนแล้วบอกกูฟาร์มอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ โดนแล้วโดนแล้ว
อัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ล็อก
ตีแล้วอันตีโดนแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกำลังไปฮิวเฮลอะไรได้ไหม มาแล้วมังกรสยายปีก ไปไหนแล้วอีสัตว์
แป๊บนึงกูไปไม่ได้กูจะตาย กูโดนคีบตี
เอาสิเอาสิกูกลัวมึงไหมล่ะ
เวกลงไปนะคะ
เว้ยดูสิอีดอกทองอย่าบอกนะว่ามาลัดง่ายๆอย่างเงี้ยตอนเข้าไม่เข้าอีเหี้ย มีฮิวด้วยอีดอกทองเยี่ยมมากไม่มามีฮิวเนี่ย
เฮ้ย
ทิปเปิล
มีน้ำหน้ามา triple อีดอกทองมีฮิวไม่มาเนี่ย
อย่าให้ชัตดาวน์มันนะ
ก็กูจะตายแล้วค่ะเมื่อกี้กูโดนคีบกะ
ฮิวสิฮิวแล้ววิ่งมาเลยอีดอกมีฮิวเนี่ย
อืม
เป็นกูทำนะเพื่อนเข้าขนาดนั้น ตัวเป็น carry อีเหี้ยอีนี่มันแฟดมึงดูมันรักเพื่อนแค่ไหนมันแฟดส่วนมึงไม่มีใครลารักเพื่อนเลยเลยมารอล้าอย่างเดียวแล้วก็ฮิว กูก็จะไม่รักมึงอีสันดาน
เฮ้ย
เหี้ย
ฉันกำลังขึ้นไปแกฉันกำลังขึ้นไปรอแป๊บ
โอเคโอเคมา
อย่าเพิ่งเข้านะมันจะถอนแก
ฉันแอบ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 ให้มันทอนไปเถอะ
ถ้ามันถอนแกปุ๊บแกกด ulti เลยนะแกพร้อมเข้าเลยแกถอนโดนถอนอะไรได้เลย
พี่มิวระวัง
แกวิ่งเอ้ยแกวิ่งมาหาทางนี้ก่อนแกเข้าเยอะเกิน
นี่ไง
ว่าจะตั้ง
อันติอันติโอ้โหไม่ทันแล้ว
ไม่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 
ฉัน เห็นไหมล่ะ
ปฏิ
รู้หายครับเอารู้อยู่นี่
คือแก เอาสักตัวแกตายแล้ว
เหี้ยไง
ฉันบอกเลย
เอ้า
พี่แจ๊ควิ่งเข้าไป
อันนี้แก ทำไม่ได้อันนี้แกทำพลาดมาก คือ
แกแรงมาก
ถ้าแกไม่ถ้าแกถอนหน้าเอ้ยถ้าแก skill 2ไปแล้วแกอย่าไปยืนข้างหน้ามันแกต้องยืนมาข้างหลังมันให้มันเดินตามแกออกมาข้างนอกถ้ามันอยู่ข้างในอ่ะมันก็วิ่งเข้าบ้านมันมันก็ง่ายเข้าใจไหมแล้วฉันจะแกยังไงล่ะ
ไม่กลับอันดัน
ถ้าแกจะล่อมันอ่ะแกล่อด้วย skill 2อ่ะได้ถูกแล้วแหละแต่ว่าแกทำพลาดตัวอย่างหนึ่งคือแกนี้ แกวิ่งเข้าไปข้างหน้า สวยมากอีดอก
อะไรอ่ะ
อันติมันอันติ
โอเคมัน ulti แล้วกูก็ไม่กลัวละกูตีมังกรต่อ
ไม่ถึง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  พี่ไปกลับพี่แจ๊คกลับพี่ไป
มีคนมาเวกมาทางนี้
โอ้ดังนั่น
ulti ได้ไหมมึง ulti ได้ไหม
ตัวนี้โง่อะ
โอเคสวยมากสวยมากโดนทุกตัว
อุ้ยเหี้ย เล็กนึกว่าโดนพี่เมื่อกี้
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่ง
อย่ามั่นคอ อย่าล้อเล่นกับกูนะ อย่ามาล้อเล่นกับกูนะ มึงรู้ไหมกูพ่นตะบันหีมึงนะ เดี๋ยวพิมพ์แกจะขึ้นอะไร
ๆหรือว่า หรือว่า
ฮะ
อีลูลูมันอัพหนึ่งนำนะ
สติ
ใช่แรงมากเหี้ย เหี้ย
หรือว่า
ข้างล่างฉันปล่อยลิฟต์ฉันมาข้างหลัง
เจ็บจังเลยนะตัวแค่เนี้ยตัวนิดเดียว
กูมาแล้วค่ะ
โอ้โหอีเชนคือเกิน
โอเค มาทำไมเนี่ย มันขึ้นของแทง
ส่งแอซิด
แต่ฉันจะขึ้นไปเคป
เอ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรพิมพ์ด่ากันเหรอ
เฮ้เล่นเฟสเหรอ
พิมพ์ด่ากันพิมพ์ด่ากัน กูไม่ได้สมัยเลยไอ้เหี้ย กูไม่ได้ดักฮาเวทฮาเวิร์ด
มันไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ไม่รู้มันพิมพ์ด่ากันอยู่
แน่ๆค่ะ
อะไรหรอ
ของหนู ของหนูสามสี่แล้วเริ่ม
ทำไมปกแล้วแปลกๆรูปมันไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังไม่ต้องตกใจจ้า โอ๊ยอันติแล้วตีอ่ะโอ๊ย
ยายพิมพ์แกงกอันติมาก
ไม่ทันเลย
ยายแกงกอันติเกินแกอยากสู้แต่แกไม่กดอันติเลย
เฮ้ย เฮ้ยอันติไปฉันก็ไม่ได้มันอีกไหนอันติ
เออมันก็จะพอได้สู้ไง ถ้าแกอยากสู้
มันเคยอันติไป
มึงอยากตายไหม
แกก็ต้องกดอันติ
แล้ว
มึงอยากตายไหมอีสัตว์
ไง
จะหนีไปไหน
ฉันจะเอารถถังเฉยๆเลยอ่ะ
จะหนีไปไหน
อันตีโดนหนูถ้าอันตีโดนนะพี่อาร์ตี้หนูตามได้เลย
แกพูดได้อีกรอบ
มึงตายแน่ เอาสิเอาสิเอาสิเอามึงยังไม่ตายมึงยังหยุดมึงจะหยุดไหม หยุดไหมเฮียหยุดไหมมึงจะหยุดไหม จะหยุดไหมมึงเจอกูแน่พ่นใส่หีต้นไม้ ยังไม่หยุดยังมีแฟดอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่หยุดยังมีแฟดอีก
เออ
มึงอย่ามั่นกับกูนะอีสัตว์ เอ๊ะ regen ไปแล้วว่าคือกินซีนมากคนเนี้ย
โอ้ยไม่ถึง
อันนี้โดนแล้วไง
ขึ้นรุ่นคิงแล้วกัน
เรียกพี่อาร์ตี้เลย
ซาน่ามีของแสนชิ้นแล้วตอนเนี้ย
เกินค่ะเกินแสน
พิมพ์ด่าหยุดเลยค่ะมาพิมพ์ด่าตี้ดีกว่าถูกต้องมาพิมพ์ด่าว่าอีเหี้ยนี่มันไม่เข้ามีฮิวก็ไม่เข้ามันรอร้านอย่างเดียวอีโรคจิตเนี่ย
เออ เวล 15แล้วเนี่ย
ไม่ไปด้านล่างดีกว่า
เฮ้ยใครร้องเพลงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยร้องเพลงตายเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูผิดคนค่ะ
รักเป็นร้องเพลงแล้วเหรอ
ร้องเพลงนะ
อย่ากดยอมแล้วกันนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เฮ้ยมันมีใครมา
อืม
เดี๋ยวพิมพ์ฉันอยู่
ไม่ใคร ทีละคนมา หาเอาสนา
โอ้
มา
ข้าวเลยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออไปเลยจ้ะ ติ อันติ
เชน
แค่ใช่ใช่เชน
ไปเลย
teleport ไป
ใช่
ใช่
อันตีสองแล้วนะมึง เชนอันติเออเชนอันติ
ฉันมี ulti ฉันมี
กลางอันติป่าอันติ
ulti มันแฟดแล้วแฟดทั้งคู่แล้วทั้งเชนทั้งอีสัตว์นรกต้นไม้นี่ก็แฟดแล้ว
อีป่าอันติเชนอันติ
เป็นไงล่ะ เก็บคุ้มอีเหี้ยจะตาย
กลางอันติ
สนาระวัง
ข้างหน้าพี่ดูข้างหลังให้อยู่
ไม่มีอันตินะชนะ
อย่าพิมพ์ระวัง จะตายเอานะไอ้สัตว์ หยุดไหมจะหยุดไหมจะหยุดไหม
บางมาก
หยุดไหม
อืม
อืม เอาอีกแล้ว
อีเหี้ย มาดิถอนดิเอาถอนดิถอนดิ
ไม่
หยุดไหมสัตว์
จะถอนมา
เกือบตายค่ะหยุดไหมเหี้ย
ไว้แรงมาก
เฮ้ยซาน่าแรงเกินเขาบอกว่าตอนนี้แค่ซาน่าแค่เดินผ่านฝั่งนู้นก็ตายแล้ว
อืม
อีนิดเดียวนิดเดียวเกือบได้คิวแล้ว
นั่นไง more I can need so much more ไง
พอสัก20มันจะเป็นอะไรไปคะ
มาตายแทนเพื่อนไม่เหมือนอาร์ตี้เลยอาร์ตี้มันปล่อยเพื่อนตายอะไรอีเนี่ยอย่าไปพูดถึงมันหรอก
อืมทำอะไรอ่ะ
มังกรตัวสุดท้ายอีก40วิ
More
เวล14 แล้วไอ้เหี้ยกูเวลโคตรเร็ว
I can need so more
ตาเวล11เวล 14
ปลูกต้นไม้สนาระวังนะ ไว้ คือเกินไปค่ะอันเนี้ย
ทำไมไงล่ะ ไม่เกินค่ะดูของเขาด้วยค่ะ
ของเขาคือขาดอีก 2
ก็มันไม่เกินวอร์ด
มาสิมาตีมาตีสิตีไกลมาตีวอร์ดสิแน่จริงอ่ะ
ชิ้น
ก็มันไม่เกินวอร์ดให้หนูจริง
อันนี้พูดถึง support เราหรือพูดถึงฝั่งนู้นหรืออะไร
เออ support เราบอกให้ support เรามาตีวอร์ด
ก็บอกว่า support
แป๊บนึงเราจะเวล16แล้ว
เฮ้ยเร็วกันจังอ่ะ
มังกรเจอกันมังกรจ้า เมาบูด้วยซาน่า
ได้ค่ะ
มึงจะหยุดไหมอีเชนเนี่ย
เรื่องของร่อนกูไม่มีมามากดสู้กับมึงหรอกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ลงเพ
โอ้ไม่สุดไอ้เหี้ย
มันจะหยุดไหมเอสเรียวนี่คือตีกับเพื่อนหยุดยัง เอาไหมล่ะเอาบาลอนไหมล่ะเอาบาลอนไหมล่ะ
ได้
ได้นะคะหนูจะได้ทำ challenge ด้วย
จะหยุดไหมหยุดไหมสัตว์ มึงคิดว่ามึงแฟดแล้วมึงจะรอดมึงคิดว่ามึงแฟดแล้วมึงจะรอด Quash แควชลาบาดัส
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
Quash
ต้นเวคค่ะ
ไปเร็วพี่อิดไปพี่อิดไปเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาข้างหลังแล้ว
โอ้ยชนต้นไม้ มาล็อกขากูเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตายกันหมดเลยอะไรนะ
กูว่า กูจะพ่นกินซีนซะหน่อยอันนี้กินซีนกูไปแล้วค่ะ
เออกินซีกันไหม
นี่
แล้วคือซาน่าคือกินซีนกูมากกูจะพ่นเก็บ double kill ซาน่าโบมตายหมด
หนูว่าหนู one shot อีรู้ได้นะเนี่ย
หนู one shot ได้ทุกคนค่ะเชนก็ได้ค่ะ
เวล มันรู้ด้วยห่างหกเวลอะเอ้ยห้าเวล
เปลี่ยนชื่อไลฟ์เป็นด่าอาร์ตี้ได้ไหมได้ ไม่มีใครเข้าข้างอาร์ตี้สักคนในไลฟ์เนี่ย
ได้ อืม
เพราะเขารู้ว่าอาร์ตี้มันเฮีย
เข้าใจมาก
มันโรคจิตกูจะ16แล้วเหมือนกันกูกำลังตามซาน่าไปติดๆ อย่าพิมพ์เปิดเลยลูกมา
ตอนนี้กูตาม
ขอเก็บปูแป๊บ อ้าวบุกไปแล้ว
บูซาน่าเอาไปแล้วค่ะ
ทีมยายพิมมี่ทันละ เป็นทัสซินเหรอ
อย่าพิมพ์กดตีใส่บาลอน
อืม
มาลองตีฉันเจ็บจังอะจะไม่มีดูดเลือดหรอเอามีอะคิดอยู่นี่วะ
อย่าไปตีตูดมันอย่าไปตีตูดมันอย่าไปตีตูดมัน ตีตูดบาลอนมันจะเจ็บ เพราะบาลอนไม่ชอบโดนเย็ด เฮ้ยแรงเกินกูไม่ได้สมัยเลย
จะมา
อันติเหมือนสมัย
แรงกว่าค่ะ
โอ๊ย
ใครทำอะไรกันอะ
เอ้า
เฮ้ยหืมถ้าพี่โดนนะคือกูตาย
เออจ้า
ว้าว
หลบสิจ้า
เอ้ย
นั่นไง
เอ้ย
ว่าอีลูลูโมตีวอร์ดเป็นไงล่ะ
หิววอนเหรอ
เฮ้ย
ขออีก2 คิวได้ไหมคะจะ20แล้ว
อืม
นี
ขออีก2 คิวนะ
่ แรงไหมล่ะเอาเลยค่ะอีก2คิวหนูเอาหนูอยากได้พี่ก็ไปเลย
ขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว
เอาทีเดียว
เอาเลยเหรอ
พูดเหมือนจะโดนเย็ดเลยเนาะ ขึ้นเมใจเราจ้า โอเคอีกคิวหนึ่ง อีกคิวหนึ่ง
เอ็ดเดียวมึงตายแน่มึงหยุดนะอย่าหนีนะ
เฮ้ยพิมมี่ใจเย็น ป้อมกันแกปันกันป้อมไม่ได้จ้า
ไม่ใช่ full game Shyvana ค่ะ full game รักค่ะเพราะรักคือ20-0ไปแล้วค่ะกินซีนทุกคนบนโลกนี้
อุ้ย pentakill ได้นะเนี่ย
เฮ้ย pentakill ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีคนเก็บไปแล้วไปด้านล่างมา ด้านล่างก่อนเหี้ยพ่อก่อน
เอ้ย
เฮ้ย รักตาย
นี่ไง
เฮ้ยรักใครโดน first blood รัก
ป้อม
ป้อมตีกับป้อมจี้
เอ้ยป้อมรวยแล้วว่าป้อมซื้อของไหนเลย
ไอคีโร่หนูอ่ะ
ป้อมซื้อของเลย
เออ
ว้าว
ราชคาดาพาโด
เฮ้ยแกอย่าตีป้อม
โอ้ยยอมแพ้ดีกว่า
หืม
แบบไอคีโร่หนูอ่ะ
เออกูก็ตายเหี้ย
เฮ้ยอีเหี้ย
ลัดทัดทัดทา
เฮ้ยฉันมีค่าหัวเลย150
จะเก่งอ่ะ